ดึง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  ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แม่โอพาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะกินอะไรดีครับป้าป๋า อะไรเราวันนี้เราจะทำอะไรกิน ฮะบอกสิวันนี้เราจะทำอะไรกินคะที่รัก เมี่ยงทะเลค่ะ
Wow.
ก็อย่างที่บอกไปปลาหมึกกับกุ้งเรามีเยอะมาก วันนี้เราก็เลยจะกินเมี่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ง่ายมากไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ตามสไตล์แม่เยโอค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Okay.
นี่ไงล่ะหมึกกุ้งเรานะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอา หมึกกับกุ้งลงไปเลยค่ะ ลงไปลวกให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกันเลยค่ะ ตอนนี้กุ้งกับ หมึกก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกลงค่ะ แล้วมาใส่น้ำเย็นนะคะ โอเคค่ะ
Okay.
กุ้งก็สุกแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ตัวจานฟาดบึ้มนี่ค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ นี่ไงล่ะ กุ้งกับหมึกลวกเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มวันนี้แม่โยโอจะทำน้ำจิ้ม2แบบนะคะ จะเป็นแบบซีฟู้ดแล้วก็แบบถั่วนะคะแบบก็คือแบบใส่ถั่วกับไม่ใส่ถั่วเราใส่พริกลงไปแล้วนะ
Okay.
กระเทียมรากผักชี น้ำตาลชูรสเราใส่ไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ตำค่ะ
Okay.
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซี พอเราตำทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ชืด ต่อไปเราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ ไล่ตามรสที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าขาดอะไร
Okay.
อร่อยจริงเป๊ะรอบเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ซีฟู้ดเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่พริก ใส่กระเทียม รากผักชี น้ำตาลชูรสลงไปนะคะ แล้วเราก็ตำ ต่อไปเราก็จะมาใส่ถั่วตัดนะคะ น้ำจิ้มอันนี้เราเป็นแบบถั่วตัดเนาะ
Okay.
หลังจากที่เราตำถั่วแหลกแล้วนะคะ สูตรแม่โอ๋ใส่หมูบดลงไปด้วยค่ะ น้ำปลาลงไปแล้วก็บีบมะนาวเลยค่ะ นี่ค่ะ เราบีบมะนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสขาดอะไรเราก็ปรุงเพิ่มเอาเนาะ ชิมนะคะ โอเคค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัดของเรานะคะ แบบถั่วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ โอ้ย กว่าแม่ใหญ่จะได้กินอะ อิ่ม อิ่ม เชิญค่ะคุณแม่น้องพลอย ค่ะ วันนี้เรามากินเมี่ยงทะเลนะคะ ไม่ใช่ทะเลเผานะ ทะเล ลวก จิ้ม นี่เส้น เราใช้เส้นหมี่นะคะ วันนี้ นี่ กรุ้งกรุ้งกรุ้ง วันนี้เรามีกุ้งย่างด้วยนะนี่ กุ้งย่างตัวใหญ่ๆไอ้กุ้งเผานี่ กุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ค่ะ ดูกล้ามมัน นี่ไงล่ะ เมี่ยง
วันนั้นมากินนี่แล้วก็ไปทำหน้ากล้องโอ้ยจุกกำหมับ
สวย
ส่วน45เหรียญ
อร่อยมาก ลองค่ะ
ใช่
วันนี้ไม่อยากใส่ผักแพรว น้ำจิ้มมี2อย่างนะคะ แบบถั่วกับแบบซีฟู้ดธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมแบบซีฟู้ดนะคะ แบบซีฟู้ดเป็นไงบ้างเนาะ มาชิมกันค่ะ
อืม นี่ ใช่ มีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ป๊าบ กุ้งนะคะ เน้นๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม สำหรับคนที่กินผักไม่เป็นเหมือนกับหนูอ่ะ
เออ
แต่ว่าอันนี้กินไม่เป็น
เยี่ยม เยี่ยม
อืม ยายเขาเจียวทอดไข่ใส่ผักหอมส่วนสิเคี่ยวผักหอมออกจากทอดไข่ได้ส่วนสิได้กิน คือหนูเป็นคนไม่กินผัก
อันนี้ไม่ลอง
คนไม่กินผัก
อันนี้ไม่ลองกินอันนี้ดูอันนี้ก็หอม สาระแหน่ แต่น้ำจิ้มอันนี้ต้องให้เขา เผ็ดไหม
อืม กรอบมาก ได้แช่ไอ้น้ำแข็งไหมเนี่ย
อืม
ยังกรอบเลย
รสชาติน้ำเย็นนะคะ
อืม
ดูสิคะ
อืมกรอบ หนูชอบดูดหัวมัน
เออ
ไข่มันน่ะนะกินจนกว่า ไข่
แม่ให้คะแนนเต็ม10ค่ะเมี่ยงทะเล อืม
หนึ่ง
โอ้ my god
อืม
อืม
เออมันก็อร่อยดีอ่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆสมัยตอนเป็นลูกเสือ <laughs> ไม่ได้เป็นเนตรนารีหรอกตอนนั้นเป็นลูกเสือ <laughs> ถั่วตัดมันถ้า มันก็ได้แค่เนี้ย <laughs> มัน เละกว่านี้ไม่ได้ อือหือ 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 อือ หือ ใครอยากชิมนะคะ มาได้เลยนะคะMessenger หรือว่ามาบอกแม่ใหญ่โอ๋ก่อนว่าเออพี่โอ๋หนูอยากกินทำให้กินหน่อยแม่ใหญ่โอ๋ทำให้กินได้เลยนะคะหาเพื่อนกินข้าว <laughs> อันนี้คุณแม่น้องพลอยมากินข้าวเป็นเพื่อน บ่อยอยู่
เกือบทุกวัน
กินสองคนก็เหงา ไม่ต้องมีเพื่อนกิน พ่อใหญ่ก็กินนิดเดียวพ่อใหญ่กินไม่เยอะ อ้าวทำไมฉันรู้สึกฉันเผ็ด
เผ็ด เผ็ดน้ำด้วยล่ะ
เออ
มันจะเผ็ด คืนนอนบ้านคนเดียวไปนอนกับลูกพ่อใหญ่ไม่อยู่
ไปไหน
ไปเวิร์กช็อป
อ๋อ
อยู่พัทยา เวิร์กช็อป ไม่เผ็ด
มาสิคะ มา <laughs> ใช่ไหม
ผสมกัน
จะพอดี
อันนี้อร่อย นอยเปรี้ยวๆหวานๆอันนั้นเค็มมาค่ะ อืมหอยสาม
นี่แน่ หัวกุ้งมันมาก ก็นี่ไงล่ะ
กินแต่อันนี้เค็มเลย
ก็นี่ไงล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ไอจานไม่ใหญ่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามแม่โอ๋ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ